ใช้ได้จริงนะคะ
วันนี้มาในลุคใสๆย้อนวัยนะคะ นักแสดงและผู้จัดละครชื่อดังค่ะ แอน ทองประสม ที่สื่อมวลชนก็มาจับตาเพื่อสัมภาษณ์ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ หลังจากชาวเน็ตตั้งกระทู้ในพันทิป ตั้งคำถามค่ะทำไมแอนทองถึงไม่เคยชวนเบลล่ามาเล่นละคร ก็ทำให้เกิดประเด็นว่าหรือทั้งสองมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้นักแสดงสาวเบลล่าราณีได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่คิวงานไม่ตรงกัน ครั้งนี้ค่ะ ตาของผู้จัดละครสุดเนี้ยบ พี่แอน ทองประสมต้องมาตอบประเด็นนี้บ้างกับสื่อมวลชนนะคะ พี่แอนเนี่ยมองมาเป็นเรื่องแรกเลยก็คือว่า แม้จะชินกับประเด็นดราม่าที่จู่ๆก็เกิดขึ้นตลอด แต่กังวลความรู้สึกของอีกฝ่ายแล้วค่ะ ที่มาเป็นประเด็นด้วยค่ะ
ก็งงนิดหน่อยว่าทำไมเขาคิดได้เนาะ ที่มาคิดถึงสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมาคิดอีกมุมนึงก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่เคยเห็นเบลล่าอยู่ใน แอนและเบลล่าไม่ได้อยู่ในวงเวียนชีวิตกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านกันไปได้ยังไงเขาคงสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามคือตอนนี้สิ่งที่เราต้องระวังคือการปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ทำให้คนบางทีแฟนคลับเบลล่าบางคนเขาก็อาจจะมารู้สึกไม่ดีกับพี่ว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่เคยสนใจน้องเหรอบางทีมันก็อาจจะทำให้น้องเขาเข้าใจอย่างนั้นได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หลังบ้านเรารักกันดี
ให้สัมภาษณ์สื่อคราวนี้ค่ะ พี่แอนมากับวลีมีปัญหาอะไรมาถามแอนเองดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวไปไวไม่อยากจะให้คิดเองหรือว่าไปถามคนอื่นให้เรื่องยาวไปค่ะ ส่วนที่ถามกันว่าพี่แอนกับเบลล่าเนี่ยจะได้ร่วมงานกันไหมพี่แอนบอกว่าได้แน่นอน และจะขอเป็นคนเปลี่ยนภาพจำของเบลล่าในฐานะนางเอกแนวพีเรียดละครย้อนยุคให้มีภาพใหม่ๆบ้างค่ะ